เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับมาว่าวันนี้เราใช้เงินตรงไหนอยู่ วันนี้เราก็ใช้เงิน รายจ่ายจากงบกลางปี 63นะบางโครงการก็เอาคืนมานะที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับเอามาช่วยในช่วงนี้ก่อน ก็มีวงเงินอยู่ประมาณทัก 50,000 กว่าล้านนะครับซึ่งอันนี้มันจะครอบคลุมในเรื่องการใช้จ่ายไอ้ 5,000 บาทแค่เดือนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดือนที่2เดือนที่3ผมก็ต้องรอเงินจากพรกฉุกเฉินตรงโน้น นะครับเงินกู้ที่จะพรกเงินกู้นะไม่ใช่ฉุกเฉินพรกเงินกู้1 ล้านล้านมันถึงจะมาดูเดือนที่2เดือนที่3อะไรต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เป็นความยากง่ายของรัฐบาลนะครับเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินที่เป็นภาระผูกพันกับรัฐบาลไปในวันข้างหน้าด้วย นะมันต้องหาเม็ดเงินมาชำระหนี้เขานะเพราะฉะนั้นการกู้เงินก็ทยอยกู้เป็นก้อนๆไม่ได้หมายความว่าเรามีเงิน1 ล้านล้านมาอยู่ในมือทั้งหมดทีเดียวมันคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับหลายคนก็อาจจะเอาตัวเลขมา หารกันไปเลยคูณกันไปเลยนะครับแต่อย่าลืมว่ามันยังไงมันก็ไม่ทันเดือนเมษายนนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราจ่ายได้แค่เดือนเดียวก่อนในขณะนี้นะครับในส่วนที่ยังขาดเหลือตรงนี้ก็กำลังให้ ตรวจสอบคัดกรองดูที่ว่าเอ๊ะมันขาดเหลือตรงไหนมันควรตรงไหนที่จะต้องให้เพิ่ม หรือมันมีปัญหาที่อะไร ที่ระบบตรวจสอบมันคัดกรองออกไปก็ต้องมาดูนะครับเพราะวันนี้สถานการณ์โควิดนั้นเป็นสถานการณ์สำคัญนะครับผมยืนยันว่าผมพยายามจะดูแลท่านอย่างเต็มที่นะครับตามขีดความสามารถที่รัฐมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นการที่สร้างความเข้าใจหรือบิดเบือนในทางที่ผิดเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งทำให้การทำงานมันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับกราบเรียนย้ำอีกครั้งเรามีเม็ดเงินที่จะดูแลให้ได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้นก่อนนะครับที่เหลือต้องรอพรกแล้วก็พรบที่จะออกมานะครับที่มีเม็ดเงินที่จะมาขยายตรงนี้ ในส่วน ปัจจุบันนะครับเราในเมื่อมันยังไม่ออกมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเพื่อรองรับการช่วยเหลือกลุ่มต่างๆก่อนที่เงินกู้จากพรกมีผลบังคับใช้นะครับเช่นอาชีพอิสระรับจ้างลูกจ้างชั่วคราวกิจการส่วนตัวค้าขาย รวมทั้งอาชีพอิสระประกันสังคมมาตรา39และ40ประมาณ9ล้านคนนะครับ อันนี้ก็ตัวเลขคำว่า9ล้านมาจากไหน คือตอนแรกเนี่ยเรามีเงินเท่านี้ตอนที่ยังไม่ได้ปรับงบประมาณอะไรเลยเรามีเงินเพียงแค่ให้คน3ล้านคนเท่านั้นไม่ได้เป็นโควต้าไม่ได้เป็นเราเอาเม็ดเงิน มาดูที่ว่ามันจะจ่ายได้เท่าไหร่ก็จ่ายได้ 5,000 บาทต่อเดือนโดยคน3ล้านคน คราวนี้พอ รับฟังเยาวชนก็เดือดร้อนอยู่หลายกลุ่มหลายฝ่ายคราวนี้ก็ต้องจำเป็นต้องขยาย จาก3ล้านเนี่ยไปเป็น ตอนแรกก็เป็น9ล้านใช่ไหมตอนนี้เป็น9ล้านก็ต้องมาดูที่ว่าจะหาเงินตรงไหนมาให้เพราะฉะนั้นหลายคนก็เร่งด่วนกลัวจะไม่ได้เลยไม่ได้แต่ช่วงนี้มันก็คือปัญหาแล้วครับก็ไม่รู้จะเอาเงินไหนไปโอนให้เหมือนกันนะก็คงต้องรอสักระยะหนึ่งนะ แต่เข้าใจถึงความเดือดร้อนของท่านแต่วันนี้ผมก็เป็นห่วงมีคนที่ไปหาประโยชน์นะ บางคนก็ลำบากยากจนอยู่แล้วก็ไปจ้างบางคนไปส่งข้อมูล เพื่อมาส่งผ่านเข้ากระทรวงการคลังคัดกรองเพราะทำไม่เป็นนะไม่ได้ว่าดูถูกอะไรท่านนะเป็นหลายคนก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้มากนักก็ไปจ้างคนมา1,000มั้งนะเสร็จแล้วพอ1,000เนี่ยเขาเงินที่ไหนมาให้เขาก็ไปหากู้หนี้ยืมสินมาเอา1,000มาให้คนพวกนี้มากดให้แล้วปรากฏว่าถึงเวลาแล้วก็ปรากฏคัดกรองมาแล้วเขาไม่ได้ไงเพราะนั้นเขาเท่ากับเสียเงินไป1,000แล้วเงิน 5,000 ก็ไม่ได้ครับอีก คนเหล่านี้ที่มาแสวงประโยชน์แบบนี้ผมถือว่าน่ารังเกียจนะอีกส่วนหนึ่งเมื่อวานก็จับกุมมาแล้วการ เพื่อจะเข้าไปได้รับประโยชน์จากเงินประกันต่างๆก็แล้วแต่มีการปลอมใบแพทย์เข้าไปอีกคนเหล่านี้แหมผมไม่คิดว่ายังมีอยู่ในประเทศไทยนะแต่ผมคิดจะมีเยอะนะเพราะฉะนั้นในทุนในเทินเงินกู้ต่างๆในเมื่อรัฐบาลมีมาตรการขนาดไหนท่านควรจะช่วยเราบ้างนะ ผมก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายกับท่านเต็มที่นะท่านต้องผ่อนท่านผ่อนยาวให้กับลูกหนี้ของท่าน ด้วยนะครับเขาไม่มีเงินผ่อนท่านหรอกครับ นะท่านจะแสวงประโยชน์จากความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของประชาชนท่านจะมีความสุขหรือครับนะ อันแรกผมพูดไปแล้วนะครับอาชีพอิสระ9 ล้านคนเนี่ยนะฮะ สำหรับในเดือนแรกนะส่วน นี้เราก็จำเป็นต้องหามาเพิ่มอีกโดยใช้ เงินจากงบกลางเงินรายจ่ายสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินอีก 45,000 ล้าน แต่หลังนี้ไปแล้วเนี่ยเมษายนไปแล้วต้องรอพรก.เงินกู้ที่จะมีเงินก้อนใหม่ออกมามันถึงจะดูที่ว่าเดือนที่2เดือนที่3หรือกี่เดือนก็แล้วแต่มันพอหรือไม่แล้วจะให้กันยังไงแต่ทุกคนผมรับรองว่าผมจะดูแลให้ครบทุกคนนะ ในส่วนของแรงงานในระบบประกันสังคมที่มีรายได้ประจำ ประกันสังคมมาตรา 33 อันนี้มีจำนวน 11 ล้านคนวันนี้ได้ใช้เงินจากกองทุนประกันสังคมประมาณ 230,000 ล้านบาท นะก็มีการปลดล็อกอะไรต่างๆของควรที่ได้ผลกระทบจากการปิดกิจการอะไรพวกนี้เราต้องหามาตรการช่วยเหลือตรงนี้นะครับวันนี้ก็ ทางกระทรวงแรงงานต้องจำเป็นต้องไปหาเม็ดเงินมาเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหาร ของกองทุนประกันสังคมด้วยยังไงก็ตามก็ขออย่าให้ ว่าไปว่ากันมาเลยนะครับเพราะเงินจำนวนนี้ก็เป็นเหมือนกับเงินที่ ทำให้แรงงานสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรเล็กอะไรนิดๆหน่อยๆก็เข้าใจกันบ้างนะฮะเผื่อแผ่แบ่งปันกันบ้างนะครับรัฐบาลดูแลอยู่แล้วส่วนต่อไปที่กำลังหารือกันตอนนี้คือเกษตรกร17 ล้านคนกำลังจะพิจารณาหาเงินจากแหล่งอื่นตามกฎหมายงบประมาณกฎหมายวินัยการเงินการคลังนะครับมาให้กับเกษตรกรในเดือนแรก และเดือนถัดไปก็ต้องรอเงินกู้เหล่านี้อีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างวันนี้เราทำได้แค่1 เดือนที่เหลือต้องรอพรกเงินกู้นะครับถึงจะมาดูระยะที่2 3 4เพราะฉะนั้นบางทีก็พูดกันเกินเลยไปได้3 เดือนบ้างอะไรบ้างมันยังไม่ได้ข้อยุติเลยตอนนั้นที่พูดออกไปก็หลายคนก็ร้อนใจหลายคนก็อยากช่วยประชาชนนะบางทีมันก็คือย้อนกลับมาผมก็ขอร้องให้ทำความเข้าใจด้วยวันนี้ผมมาพูดในฐานะหัวหน้ารัฐบาลนะครับ การให้เงินเยียวยาเหล่านี้จะต้องมีการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจต่างๆจะต่อเนื่องคือไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียวธุรกิจภาค เอกชนนะการก่อสร้างการทำสัญญาคู่สัญญาเยอะแยะหมดที่มันเดือดร้อนไปหมดเนี่ยรัฐบาลต้องคิดแบบนี้ถ้าคิดว่ามีเงินเท่านี้เอาไปใช้ตรงนี้ จบไม่ใช่รัฐบาลแล้วถ้าคิดแบบนั้นนะครับก็ขอร้องให้ทุกคนเข้าใจด้วย ในส่วนของ มาตรการอื่นๆนะครับวันนี้ก็ได้ให้ทางกระทรวง การคลังได้ไปรับฟังความคิดเห็นหรือเอาโครงการต่างๆจากทุกหน่วยงานทุกกระทรวงมาเพื่อพิจารณาในเรื่องของการมาตรการการเยียวยานะครับการเยียวยามีทั้งให้เป็นรายบุคคลมีทั้งให้เป็นในเรื่องของซอฟท์โลนเงินกู้ต่างๆเหล่านี้คือถ้าไม่ช่วยกันเลยมันไปไม่ได้หรอกครับถ้าเราใช้เงินอย่างเดียวให้อย่างเดียว แล้วไม่ดูแลซึ่งกันและกันโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ NPL ในวันหน้ามันก็คือปัญหาเหมือนกันรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบอีกเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องประคับประคองตัวเองในช่วงนี้นะครับอะไรที่รัฐบาลจะดูแลได้ก็จะดูแลให้มากที่สุดนะครับเห็นใจจริงๆนะผมก็คิดทั้งวันทั้งคืนนะ เวลามีปัญหาอะไรมาผมเห็นในโทรทัศน์เห็นในสื่อเห็นในโซเชียลมาผมก็ได้ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่าลืมว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่กำกับดูแลกำหนดนโยบายแต่ในทางปฏิบัติก็เป็นเรื่องของกระทรวงที่ต้องดำเนินการนะครับแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลต้องรับผิดชอบในการบูรณาการให้ได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปรอว่าเอ๊ะ พอกลุ่มนี้ได้ 5,000 อีกกลุ่มก็เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ 5,000 ก็ต้องไปดูในกลุ่มอื่นซึ่งมันอาจจะต้องทยอยออกมาตามเม็ดเงินที่มีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ อันนี้ขอให้ทุกคนได้ เข้าใจและตระหนักถึงระเบียบกฎหมายในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐด้วยนี่คือรัฐบาลจะต้องรอบคอบจะต้องระมัดระวังที่สุดนะไม่ใช่ว่าวันหน้านั้นหลายคนก็จ้องอยู่แล้วล่ะว่าจะ อะไรฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรต่างๆผมคิดว่าคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านก็ ไม่เห็นกับประโยชน์ส่วนรวมนะแต่ผมยืนยันว่าทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย จะต้องทำให้ถูกต้องนะตามกฎหมายวิธีการงบประมาณทุกประการทุกกฎหมายที่มีอยู่นะครับเพราะนั้นก็ขอเห็นใจเจ้าที่เขาด้วยแล้วกันนะอย่าไปประท้วงอย่าไปกันเลยฟังสักนิดหนึ่งช่วงนี้ก็ลำบากทุกคนแหละครับนะทุกคนลำบาก ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็สามารถให้ท่านได้ทุกคนเวลาเดียวกันมันไม่ได้ไง นะเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจแต่ขอว่าถ้าท่านดูแลตัวเองมีการใช้จ่ายอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดในครอบครัวดูแลลูกครอบครัวมันก็ใช้เงินไม่มากนักท่านพอจะ ได้ใช่ไหมพอจะดูแลได้บ้างได้ 5,000 มันก็ไปช่วยได้บ้างแต่ถ้าเอาเงิน 5,000 นี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยนี่อันตราย นะวันนี้พอเห็นโทรทัศน์เจ้าที่ก็ไปจับกุมดำเนินคดีเรื่องของการกินเหล้าสุรานะดื่มน้ำกระท่อม เนี่ยเวลามันยามยากยังทำอย่างนี้กันอยู่เลยเล่นการพนันอะไรเหล่านี้ผมคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ท่านควรอยู่ครอบครัวที่บ้าน สร้างความอบอุ่นในบ้านหลายคนก็บอกว่าไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดนี้ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเพราะผมก็อยู่บ้านอย่างนี้มาตลอดผมไม่เคยไปไหนเลยนอกจากมาทำงานนะผมก็ปรับตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมก็มีความสุขที่ได้อยู่บ้านอยู่ครอบครัวก็เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นอย่าไปหาอะไรที่มันเป็นความสุขพิเศษขึ้นมาเราเนี่ยอึดอัดอยู่บ้านมันไม่ควรจะอึดอัดนะมันถึงเวลาต้องอยู่ก็ต้องอยู่นะจ๊ะขอให้ดูแลครอบครัวสามีบุตรภรรยาให้ดีแล้วกันหนี้สินต่างๆก็ลองทำบัญชีดูที่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะบริหารยังไงนะแล้วอย่าให้ใครเอาประโยชน์จากเงิน 5,000 เนี่ยไปแสวงหาประโยชน์ นะวันนี้คนไม่ดียังมีอยู่เยอะพอสมควร ในเรื่องของบ่อนการพนันเรื่องของ ไฟป่าอะไรเหล่านี้ผมกำชับไปในที่ประชุมนะครับว่าจะต้องเร่งดำเนินการจับกุมดำเนินคดีให้ได้วันนี้ก็สถิติการดำเนินคดีจำนวนมากในเรื่องของการเผาป่านะครับซึ่งเราก็เสียแรงเสียงบประมาณเสี่ยงของเจ้าหน้าที่มีการบาดเจ็บสูญเสียมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิด แต่นี่แหละครับประเทศไทยของเราเราต้องแก้ไขเรื่องเหล่านี้ให้ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอความร่วมมือกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคขอให้ทุกคน หยุดการทำเพื่อการเมืองไปก่อนนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการบ้านการบริหารและการแผ่นดินที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะเราจะต้องเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคนในประเทศนะครับขณะเดียวกันก็อีกฝ่ายนึงก็กำลังโจมตีอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ฟังเหตุฟังผลนะครับบางที พูดบางทีก็คล้อยตามได้ง่ายอันนี้ผมเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้ามันรู้ว่าต้องทำยังไงตรงนี้ท่านจะรู้ว่ามันยากแค่ไหนมันเสี่ยงอันตรายแค่ไหนในการใช้จ่ายของมันเหล่านี้ผมย้ำว่าจะต้องไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะช่วยกันตรวจสอบช่วยกันรักษาสิทธิ์ของตัวเองสิทธิ์ 5,000 ก็ต้อง 5,000 ไม่ใช่สิทธิ์ให้สิทธิ์ 5,000 ไปท่านไปให้กับเขาเองเหลือเป็นสิทธิ์ 4,000 อย่างเงี้ยหรือ 3,000 อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่อะนะเพราะฉะนั้นท่านต้องอดทนนะครับก็ขอโทษด้วยถ้าหากว่าทุกคน ยังไม่ได้รับโดยทั่วถึงกันนะครับวันนี้ก็หลายส่วนก็รับฟังจากทั้งภาคเอกชนธุรกิจ SME Micro SME ผู้ค้าปลีกรายย่อยผมฟังหมดทุกคนน่ะข้อเสนอเยอะแยะไปหมด รัฐบาลก็จำเป็นเอาเรื่องนี้มาพิจารณาว่าจะใช้วงเงินเหล่านี้ไปทำอะไรได้บ้าง นะครับอันนี้ก็ขอกราบเรียนให้ทุกคนทราบนะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ